สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะฮะ วันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม Slendrina นะครับผมกับแวมไพร์นะครับผมเราเข้ามาในวังของมันนะทีนี่คือวังของผัวมันนะครับผมใหญ่มากครับท่านผู้ชม วังของผัว Slendrina ใหญ่มากเลยฮะโอเค เราจะลองมาดูนี่เราไปเก็บดาบมาจากชั้นบนสุดนะเฮ้ยห้องนี้พิเศษไปป่ะ อะไรอยู่ในนี้วะ อะไร อ๋อ ตัวนี้มันอยู่ชั้นไหน อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้เป็นห้องใต้ดินป่ะวะ ไม่คุ้นชินเลย อ๋อ มันต้องหาหินครับ หาหินมาวางเว้ย ตรงนี้เราเปิดแล้วนี่ เฮ้ย ตรงนี้เราเปิดแล้ว ว้ายโว้ เฮ้ย สเลดิน่า อืมเล่นได้แสบมากเลย อืม ห้องนี้มันห้องอะไร เฮ้ย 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 มีจัดโต๊ะจีนไว้ด้วย ไอ้นี่มันต้องใช้แฉลงปะวะ ฟันด้วยดาบได้ปะ เขาฟันไอ้ จิ้ม โอ้ มันต้องเอาหินมาทุบหรือว่าอะไรมางัด อ๋อไม่ได้ครับ เรายังไม่ได้อะไรเลยฮะ ได้กุญแจสองดอกกับดาบเล่มหนึ่งฮะ เกมนี้เราเคยเล่นไปแล้วนะครับผม เมื่อนานแล้วล่ะครับผม แต่เราเอาชนะไม่ได้ไง เอาตรงๆนะเนี่ยเดินมาประมาณชั่วโมงกว่าๆยังไม่เจอผัวเซรีน่าเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย ว้า มาและเว้ย ไอ้โลน ว้า ไม่มีที่ซ่อนเลยเว้ย นี่ปะนี่ปะ ปิดประตู อือ โอ้ย ไปยังวะ เปิดเสียงดิ โอเค ประมาณนี้จะได้ดังๆ ไปยังครับ ท่านผู้ชมว่ามันไปยัง ขนาดมีดาบยังกลัวเลยอะ ไอ้โล้น แล้วอยู่ไหนวะ ตอนนี้แอบอยู่ในห้องนี่เว้ย โอเค เออ คงไม่ตามมาหรอกเนาะ ถ้าตามมาจิ้มเลย เงียบครับ เงียบ โอ้ยไม่เจอหรอก ฮึบฮึบ กลัวอย่างเดียว แมงมุมกับไอตัวเมื่อกี้ เซดิน่าไม่ค่อยเท่าไหร่ เราโดนบ่อยแล้วไง จะบอกนะว่ามันยังอยู่อ่ะ yes ขอดูหน่อย ตรง โอ้ย อะไรวะ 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 ประตูปิดเองก็ได้เหรอ ทันสมัยจังเลยนะมึง โอเค แถวนี้ ผมว่าเราลงไปชั้นนั้นดีกว่าเว้ย ยังไม่มีใครมา ยังไม่มีใครมา yes นี่ ไปดูห้องนี้บ้างดีกว่าครับ ขอตะลุยหน่อยเถอะ ว้า ย่า ว้าว โอ้ อย่าบอกนะว่ามึงมาด้วย อย่าบอกนะว่ามึงมาด้วย มาปั๊บจะ จิ้มอย่างนี้เอาให้ดูเลย ว้า เฮ้ย อะไรวะ ว้าย เฮ้ย แม่เซดีน่าครับ กุญแจดอกนี้มันอยู่นี่ได้ไง yes เปิดได้บ่ แม่มันถูกตรึงไว้ครับ แสดงว่า อ๋อ คือแม่มันจะเป็นไอ้นี่ไง แม่เซดีน่ามันไอ้นี่เว้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ แกคลั่งอะครับ ก็เลยต้องถูก ตรึงไว้ ไม่เจอบอ ไม่เจอบอ เกมนี้เป็นเกม เฮ้อ เฮ้อ อะไร อย่าบอกนะว่าแม่มันหลุดออกมาได้ ไม่เอานะฟลอย ใจเย็นๆดีแม่คนไทยเปล่า ตรงนี้ยังยังไม่มาปะวะ เข้านี้ก่อน ห้องนี้ ประตูไม่ปิดให้กูเลยเหรอ ปิดดิ เออ ว้าว เฮ้ย โอ้ย ประตูเปิดอีก ไม่ได้เปิด บักห่ามึง ห้ามเปิดเด็ดขาด กุญแจดอกสีฟ้าเนี่ยไปไขที่ไหนวะ เอ้ย ไอห้องนั้นป่ะ ชั้นบนอะ เอ้ย นี่ไง สีฟ้า เอ้ย นี่มันสีน้ำเงิน เอ้ย ถูกแล้ว ปิดประตูสิครับ ไว้ทำไม มีอะไรบ้างในนี้ อะไรวะ ไอ้ให้คนอ่านไม่ออกเลยนะมันบอกว่าอะไรวะเนี่ย อืม ช่างมันเถอะ <laughs> ก็คนมันอ่านไม่ออกอะทำไงได้ จะมาเปล่าจะมาเปล่าไม่เอานะ ไม่เอาแล้วนะ ตกใจพอแล้วนะ อย่าพรวดมาอีกนะ ไม่เอานะ โอเคป่ะ พูดกับใครวะ โอเค หันมาตรงนี้เพื่อที่จะลอง จิ้มเข้าไปในห้องนี้เว้ย ประตูก็ไม่ปิดให้กูเลย นี่มันคือรหัสป่ะ อืม เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร ว้าย ไอ้โล้นนี่วะ อุ้ย พอดีเลยครับ พอดีเลย พอดีเลยครับ มือมันเห็นป่ะ ทุกคนเห็นมือมันเปล่า เมื่อกี้แหละ มือไอ้โล้นเลยฮะ อืม สักพัก สักพัก เราต้องโซยขนมปังไว้ก่อน เผื่อมันมาไง ไปแล้วมั้ง อย่านะจ๊ะ อย่าเปิดนะ ไม่เอานะ ยอมแล้วเด้อ เฮ้ย กุญแจ เฮ้ย ไอ้สเลดิน่าฟันฟันไม่ไม่ได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วครับ มันไปแล้ว ให้ตายเถอะพระเจ้า อืม ขนมปังก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเปิดไป เจอไอ้โล้นเลยมันจะเป็นยังไงวะ เฮ้ย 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 แวะไม่ได้ครับ เลี้ยวไม่ได้ มาสิ เฮ้ย มันยังไม่เห็นหรอก มันไม่เห็นหรอก ว้าว อุ้ยเร็วมากเลย ว้าย โดน จังหวะนี้สิครับ วิ่งสิครับ อยู่ทำไม เฮ้ย ห้องนี้ไม่เคยมาครับท่านผู้ชม โอ้ย ห้องนี้ไม่เคยมา ห้องนี้ไม่เคยมาเลย ไม่เคยมาเลย อันนี้มันอะไรวะเนี่ย มันตามมาแล้ว จ้วงครับ จ้วง อือ อือ นี่เป็นไงครับ ไอ้น้องเล่นกับพี่ อย่ามาเล่นกับพี่ เออ ต้องอย่างนี้ ไอ้น้องเอ้ย ขวาร้ายซ้ายดีไปไหนไปตรงเลยครับ ห้องนี้ไปแล้วนี่ว่ะ ทางนี้เราไปหมดแล้ว ขอดูแผนที่หน่อย อ๋อ คือไอตัวที่เราได้เมื่อกี้มันให้ไปตรงนี้ปะ เลี้ยวกลับสิครับ รออะไร เลี้ยวกลับมาตรงนี้ปุ๊บ ดูแผนที่ปั๊บ โอเค ขับตรงไป กลับตรงไปถึงทางแยก เลี้ยวซ้าย โอเค ตรงไป ตรงไป ไม่เจอมันแล้วใช่ปะ ประมาณสองนาทีป่ะ ถึงมันจะมา ปึ๊บ อยู่ข้างหน้าอีกครับ อยู่ข้างหน้าห้องนี้มันต้องใช้หินหรืออะไรบางอย่างเนี่ยมาไอ้นี่ ต้าเอ อยู่ข้างนี้เอง นี่ไง เปิด เฮ้ย ชะไลงัดห้องนั้นเว้ย ห้องที่ผมเจอของไว้งัดน่ะ ผมจำไม่ได้ จำไม่ได้แล้ววะ ห้องไหนวะ ที่มีชะแลงให้งัดอ่ะ ห้อง อุ้ย เออ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาหรอก มันโผล่แล้วครับ มันโผล่แล้ว ว้าย ไปยัง เว้ย ห้องนี้ปะวะ นี่ไง ห้องที่ต้องใช้แฉลง ว้าว โอ้ย มาบ่อยจังเลยนะเรา มาบ่อยจังเลยนะมึง นี่อะไรวะ คำใบ้ต่อไปใช่ปะ นี่มันห้องอะไรของมันวะเนี่ย โอเค ต้องตามหานี่อีกแล้วสินะ ดูก่อน เฮ้ย ไม่เจอครับ คำใบ้ครับ คำใบ้ ปึ๊บ จะไม่บอกกูเลยเหรอว่าให้ไปตรงไหนอะ อะไรวะ อืม งง งง คนมันงงอยู่แล้ว ข้างล่างนี้มีไอ้โลนป่ะ เฮ้ย อะไรฮะ อะไรครับ อะไรฮะ เสียงอะไรครับ ตรงนี้เราเปิดแล้ว โอ้ย ตรงนี้ที่เปิด อ๋อ มีคนมาเปิดก่อนหน้านั้นแล้ว ฮึบ ฮึบ เฮ้ย แค่เดินเล่นนิดหน่อยก็ไม่ได้บ้า ตรงนี้เราเปิดแล้วนี่ เฮ้ย แม่หาย แม่มันหายไปไหนครับ แม่มันหายไปไหน ช่วยตอบผมทีเถอะ งานงอกแล้วมึง อย่าบอกนะว่าผมต้องเจออ่ะ ฮะ ใช่เปล่า โว้ย ไอ้โลนไปนู่นละโว้ย เราไม่ไปบวกกับมันน่ะดีสุดแล้วครับ ทำไมเสียงมันเหมือนกับมันเห็นน่ะ มาปะวะ เฮ้ย ใต้ดินมีอะไร ขอดูหน่อย เฮ้ย เฮ้ย แมง แมง แมงมุม แมงมุมมา แมงมุมมันมาแล้ว ว้าย มาแล้วโว้ย แมงมุมมาแล้วโว้ย แมงมุมพิษซะด้วย เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว ไปนู่นแล้ว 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 โอ้ ไปได้ก็ดี อะไรวะ เลี้ยว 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 ไปยัง ลงไปข้างล่างดีกว่าเว้ย ไม่รอดแล้ว ไม่ไหวแล้ว ขอดูหน่อย เสียงอะไรครับ นี่คือชั้นใต้ สุด รู้สึกไม่ปลอดภัยเอาซะเลยอ่ะ ทีเนี้ยมันมีแมงมุม เฮ้ย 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 โอ้ย มาเลย โว้ย โอ้โดนครับ โดน โอ้โห ฟันกับแมงมุมไม่ได้เรื่องเลย โอเคนะ ผมเอาเป็นว่า game over แล้วครับ ใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับ คลิปหน้าเกมหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมมากดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องกราบขอลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ